อีดำอีแดงมันจะวันแรกๆเนี่ยเขาจะตัวแดงๆเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผื่นมันจะกลายเป็นสากๆนะคะตามตัวเนี่ยคำจะสากๆเหมือนกระดาษทรายเลยแล้วก็เป็นที่ตัวเป็นที่หลังนะคะเป็นหมดเลยแล้วลิ้นก็จะแบบว่าเป็นตุ่มๆๆคล้ายๆสตรอเบอรี่นะแลบลิ้นมารู้เลยนะคะแล้วก็เด็กก็จะแบบเจ็บคอมากๆนะคะช่วงปีที่แล้วระบาดเยอะมากเลยค่ะไข้อีดำอีแดงปีนี้ก็มาเจอนะแต่ว่าน้อยกว่าปีที่แล้วช่วงนี้เริ่มเจอนะคะส่วนมากอีดำอีแดงจะเป็นแบบว่าเด็กโตเนาะแต่ความสำคัญของโรคอีดำอีแดงก็คือว่าต้องกินยาให้ครบเป็นยาฆ่าเชื้อกลุ่มเพนิซิลลินต้องกินทั้งหมด10วันถ้าเกิดเรากินไม่ครบจะเกิดอะไรขึ้นมันสามารถจะทำให้เชื้อเนี่ยที่เราไม่ได้กำจัดมันไปเนี่ยไปอยู่ตามอวัยวะต่างๆเช่นหัวใจ นะคะหัวใจไตนะทำให้เกิดการติดเชื้อเป็นพวกแบบไม่ได้เกิดการติดเชื้อเขาเรียกทำให้เกิดการอักเสบนะคะก็เป็นพวกกรวยไตอักเสบเนาะ เป็นพวกหัวใจลิ้นหัวใจอักเสบนะคะนะอันนี้อันตรายเนาะดังนั้นเนี่ยต้องกินให้ครบ